เอาเฉพาะคนที่เปิดเพจแล้วสร้างเพจแล้วนะครับนะแล้วก็มีคอนเทนต์แล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ยิงแบบรับชมวิดีโอคือยิงจนมีฐานแฟนแล้วอะสามารถยิงแบบ custom ได้อะครับ นะ นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับนะก็ลองมาที่คำว่าสร้างครับ จำไว้ว่า1แคมเปญประกอบไปด้วย1ชุดโฆษณาแล้วก็1โฆษณานะครับ แคมเปญนะครับสามารถเปลี่ยนพวกวัตถุประสงค์ได้นะครับ ชุดโฆษณาสามารถเปลี่ยนความสนใจเพศอายุจังหวัดนะครับ โฆษณานะครับก็คือชิ้นงานก็คือคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอนะครับนะ ก็มีองค์ประกอบดังนี้นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับนะสำหรับใครที่นะยิง ad แบบการมีส่วนร่วมไปแล้วเนาะพอเราได้คนไลค์คนเม้นต์คนแชร์เยอะๆแล้วนะครับนะแล้วก็มายิงแบบข้อความ แต่ว่าเป็นแบบ retargeting นะครับนะก็กดมาที่ข้อความเลือกวัตถุประสงค์ข้อความนะครับกดดำเนินการต่อนะครับ ทีนี้ผมขอตั้งชื่อแคมเปญครับเทสสอนข้อความนะครับ ข้อความ นะครับ แล้วก็การ ยังไม่ต้องนะครับเทสสอนข้อความไปก่อนเปิดเป็นแบบ CBO นะครับก็คือการกระจายงบประมาณแคมเปญนะครับนะ เปิด CBO เพื่ออะไรนะครับเพื่อสมมุติว่า ในอนาคตเราอยากจะโคลนโฆษณาเราอยากจะโคลนชุดโฆษณาพูดง่ายว่าเราอยากจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับเราอยากจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนะครับ CBO นี้ก็จะทำหน้าที่กระจายไปยังกลุ่มต่างๆครับกลุ่มเป้าหมายต่างๆเนาะกลุ่มเป้าหมายที่ดีที่สุดก็คือจะได้รับเงินเยอะที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นการเปิดแบบ CBO จึงสำคัญมากนะครับ ผมให้งบประมาณต่อวันวันละ300นะครับนะ กดถัดไปนะครับนะ ทีนี้ชื่อชุดโฆษณายังไม่ต้องตั้งนะครับนะ มาเลือกเพจของเรานะครับบัญชีคำว่าบัญชีเพจ Facebook นะครับผมเลือกเพจนี้ครับ เพจนี้เลือกเรามาเพจหนึ่งนะครับ เวลาเริ่มต้นครับ ผมให้ delay 2ชั่วโมงถัดไปนะครับอย่างเช่นตอนนี้ 18:29 น.ผมให้ ad ของผมเริ่มวิ่งปรับตัวประมาณ2ชั่วโมงนะครับนะเป็นเทคนิคของผมเนาะสำหรับเพื่อนๆก็ตามเทคนิคของเพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าผมก็ให้ AI มันเรียนรู้ให้ AI มันประมวลผลเตรียมตัวพูดง่ายว่าต้องเตรียมตัวประมาณ2ชั่วโมงเนาะ ทีนี้มาดู ตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายนะครับเรากดสร้างใหม่นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับกดติ๊กไปเลยนะครับ อันนี้บน PC นะครับนะ ทีนี้เรามาเลือกคำว่าเพจ Facebook ครับเมื่อกี้นี้นะครับวิดีโอเมื่อกี้นี้เราได้ทำการยิง retargeting กลับไปหาคนที่เคยรับชมวิดีโอแล้วเนาะทีนี้เราจะยิง retargeting กลับไปหาคนที่เคย มีปฏิสัมพันธ์กับเพจเรากับโพสต์เรานะครับกดติ๊กคำว่าเพจ Facebook ตรงนี้ครับกดถัดไปครับ ทีนี้มาเลือกเพจครับนะ ผมเอาเพจหารายได้ Droprich เนาะ นะครับ ตรงนี้เลือกทั้งหมดนะครับ มาดูคำว่าเหตุการณ์ครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ มาดูกันนะครับ ทุกคนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจคุณ อันนี้เราจะยิง retargeting กลับไปหาคนที่เคยกดไลค์กด ถูกใจหรือคลิกลิงก์เพจเราหรือเปล่านะครับ แต่ผมแนะนำว่าตรงนี้จะแม่นสุดครับ ผู้คนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์ หรือโฆษณาใด ๆ ก็ตามนะครับ ก็คือ มีส่วนร่วมกับ วิดีโอคอนเทนต์เรานั่นแหละครับนะภาพเรานะครับพูดง่ายว่าโฆษณาของเรานะครับนะ มาดูการรักษากลุ่มเป้าหมายครับนะ ก็ตามระยะเวลาที่เราลง ad โฆษณาเลยครับ อย่างเช่น เราเปิดเพจเดือนกุมภาใช่ไหมครับ เราเริ่มสร้าง ad เดือนกุมภาใช่ไหมครับวันนี้วันที่ 11 กุมภานะครับนะ ก็ตีไปว่าเราเพิ่งเปิดเพจได้สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็คือ 30 วันนะครับเขาเรียกว่าการรักษากลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับ มันจะได้แม่นยำที่สุดนะครับ ชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับนะ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ ผู้คน ที่เคยมีส่วน ร่วมกับ โพสต์นะครับตามหัวข้อเลยนะครับนะตามหัวข้อของเราเลยนะครับ ทีนี้กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็คือจะยิง retargeting ค่อนข้างแม่นที่สุด แม่นเพราะอะไรอย่างเช่น เรามี ad โฆษณาแบบนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาทำราย
อย่างเช่นผมยิง ad ไปแล้วนะครับนะ มีคนกดไลค์นะ กดไลค์ 12,000นะครับ ทีเนี้ยผมอยากจะยิง retargeting นะครับ กลับไปหาคนที่เคยกดไลค์ ไอ้โพสต์เนี้ยของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการสร้างแบบนี้เลยนะครับนะ คนที่เคยกดไลค์เรา คนที่เคยกดเม้นต์เรา คนที่เคยกดแชร์เราจำไว้ว่าเขาน่าจะมีความสนใจระดับหนึ่งใช่ไหมครับนะ ทีนี้เราก็ยิง retargeting กลับไปหาเขาได้เลยนะครับนะกดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ ผู้คนที่เคยมีส่วนร่วมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงคำว่านะครับ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ การมีส่วนร่วมเพจนะครับนะ ทีนี้มาก๊อปตรงนี้ครับ ผู้คนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสนะครับ มาตั้งชื่อชุดโฆษณาครับ ถามว่าตั้งชื่อชุดโฆษณายังไง อาจจะได้จำง่ายๆเนาะว่า กลุ่มเป้าหมายนี้นะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายอะไรนะครับนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเรา จะหลบคู่แข่งใช่ไหมครับ เราก็ไม่รวมตรงนี้ก็ได้เนาะ ผมสอนเทคนิคการหลบคู่แข่งนะครับ ผมไม่รวมผู้ดูแลเพจนะครับ เพจนะครับ คลิกผิดช่องนะครับ ผมเอาไม่รวมผู้ดูแลเพจ อ๋อ อันนี้ติ๊กไม่ได้นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่การ <laughs> พี่การเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> โอ้ คือผมแบบ อยากช่วยทุกคนเลยอะนะ แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ อยากช่วยพี่การนะครับสำเร็จไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า พี่การแบบอดทนน่าดูนะ กว่าจะผ่านอะไรมาได้นะครับ อดทนน่าดูนะครับสำหรับคนที่ทำ Droprich อยู่เนาะ คือ ผมต้องยอมรับว่าพวกพี่ที่ทำ Droprich กันนะครับ มี mindset ที่แข็งมากนะครับ ถ้ายังทำอยู่นะ คือมี mindset ที่แข็งมาก มีวิธีคิดที่แข็งมาก ก็ โอกาสประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าพวกพี่นะครับ มีความอดทนมากนะครับ ก็รอดูไปสักระยะหนึ่งประมาณปีหน้านะครับ ใครที่อยู่ได้ถึงประมาณปีหน้าเนี่ย ผมถือว่า mindset เขาแข็งแล้วนะครับ นะ mindset เขาแข็งจริงนะครับนะอ่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ย ผมตั้งเป็นคนที่อยู่อาศัยในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของวิธีคิดด้วยนะแบบว่าเราทำมา3เดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เราจะยังทำอยู่ไหมนะครับ ความรู้สึกเรายังใช่อยู่ไหมนะครับ บอสกุมภาก็บอกใช่ไหมครับนะ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ การกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดผมเลือกไม่รวมนะครับ ไม่รวมผู้ดูแลเพจ ทำไมมันเลือกไม่ได้อ่ะเห็นแล้วนะครับ ผู้ดูแลเพจสุขภาพและความงามนะครับนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้แอดของผมนะครับนะ ไปหาคนที่ดูแลเพจสุขภาพและความงามนะครับ เพราะว่าผมทำเกี่ยวกับสุขภาพและความงามอยู่เนาะถ้าไปให้ปรากฏเนี่ยเขาก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นคู่แข่งของเราก็ได้นะครับนะ ภาษานะครับเป็นภาษาไทยนะ ก็ลองดูเนาะ เลือกติ๊กตามผมเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบข้อความนะผมแนะนำว่าถ้างบเราน้อยนะครับงบประมาณต่อวันเราน้อยนะครับก็คือตำแหน่งการจัดวางนะผมเน้นว่า กำหนดเองนะครับ พี่ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ปังเหมือนใครๆไม่เป็นไรครับพี่การนะครับ สักวันต้องมีวันของพี่การนะผมเชื่อเสมอนะครับ พี่การลองทำแบบ ทำไปเรื่อยพี่การไม่ต้องเอาตัวเองไปแข่งกับใครนะครับนะ ทุกวันนี้ที่คนส่วนใหญ่ถอยห่างจากธุรกิจ Droprich นะครับ ผมมองว่า เขานอยนะครับนอยเรื่องอะไรเขาเปิด Facebook มานะครับก็คือมีแต่รายได้ของเพื่อนๆนะครับแล้วเขาทำมานานแล้วก็คือเขายังไม่มีรายได้เลยนะครับ ก็จะเกิดความรู้สึกนอยได้นะครับนะแล้วก็เอาตัวเองนะครับไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ทั้งที่นะครับ จริงๆอ่ะ ความสำเร็จอ่ะผมมองว่านะครับ ไม่ได้แค่เงินหรอก จริงๆเขามีรายรับมากนะครับ แต่เคยรู้ไหมว่าเขาเป็นหนี้40 ล้าน เคยรู้ไหมว่าเขามีพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูนะครับ เคยรู้บ้างไหมว่าเขามีปัญหาสุขภาพมีโรคประจำตัวนะครับ จริงๆเนี่ยความสำเร็จเนี่ยก็คือมีทั้งเงินทองนะครับ แล้วก็มีคนที่เรารักอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับเรานะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ ผมมองว่าแค่3อย่างเนี้ยนี่แหละครับ คือคนที่มีความสำเร็จครับ ไม่ใช่แบบมีความสำเร็จ มีเงินแล้ว แต่ไม่มีใครอยู่ดูแลดูความสำเร็จของเรา อันนี้ก็ไม่ได้ มีเงินแล้ว แต่สุขภาพไม่ดี อันนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันหลายอย่างมากนะครับ ความสำเร็จเนี่ย จริงๆ องค์ประกอบมันหลายอย่างมากนะ ในมุมมองของผมนะครับ ผมติ๊กออกหมดนะครับ เหลือแค่กล่องข้อความ message นะครับ ฟีดวิดีโอบน Facebook นะครับ ฟีดข่าวนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมไม่ได้แข่งกับใครเลยนะครับ ผมคิดว่าผมก็มีจุดยืนของผม ผมวิ่งในลู่ของผมพอครับ ผมไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหรอกนะครับ คนจะดูไลฟ์หรือไม่ดูไลฟ์เรื่องของเขาครับ ผมมีหน้าที่แค่มาไลฟ์ ผมมีหน้าที่แค่มาฝึกพูดนะครับ คือผมต้องเก่งขึ้นนะครับ ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่าง ใครจะไม่เห็นด้วยก็ช่าง แต่ผมมีหน้าที่แค่เก่งขึ้น ผมลองไลฟ์สักประมาณวันละ3ไลฟ์1ปีดูครับ ถ้าไม่มีคนรู้จักผมเลยก็มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับนะ เพราะว่าความสำเร็จอะนะครับ มันไม่ได้มาง่าย ๆนะครับ คุณต้องเจอคนไม่เห็นด้วย คุณต้องเจอคนปฏิเสธ เจอลูกค้าปฏิเสธนั่นนู่นนี่นะครับนะ เยอะแยะมากมายนะครับ กว่าจะเก่งเนี่ยคือแบบ โอ้โหนะ อ่ะกดถัดไปได้เลยเนาะ ผมมาเช็ควัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับ อ่ะกดถัดไปได้เลย ตั้งค่าตามผมเลยก็ได้เนาะ อ่ะตัดตอนช่วงที่โม้ออกไปนะครับนะ ใช่ค่ะตีเราต้องเก่งขึ้น เดี๋ยวพี่หมวยไปเตรียมตัวไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังค่ะ โอเคครับพี่หมวย เดี๋ยวไปดูไลฟ์พี่หมวยนะ พี่หมวยไลฟ์กี่โมงครับ ใช่ค่ะ น้องตีพูดถูกครับ <laughs> ครับนะ ทุกวันนี้หลายทีมส่วนใหญ่นะครับนะ คือมีคนอัปเกรด BO CEO ก็จริงนะครับ แต่เราไม่สามารถรักษาองค์กรของเราได้นะครับ พูดง่ายว่าเราเก็บคีปคนไม่อยู่นะครับ คือวันนี้นะครับ ทำไมเขาถึงต้องเลือกเรา ต้องเลือกทำงานกับเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่ดูผลลัพธ์ใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ ผลลัพธ์นั้น จริงๆอ่ะ คนเก่งบนโลกใบนี้มีเยอะครับ ผมยอมรับว่ามีเยอะเยอะเลย คนมีผลลัพธ์ก็มีเยอะเลยนะครับ แต่คนที่จะมาแบ่งปันจริงๆมันค่อนข้างน้อยนะครับ นะครับ อ่ะนะครับคนเก่งมีเยอะเนาะแต่คนที่ แบ่งปันจริงๆมีน้อยนะครับส่วนมากก็อาจจะไปไม่ได้ไกลนะครับนะ อ่ะ ผมมาดูตรงนี้ครับ ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับเลือกโพสต์นะครับ ผมเลือกโพสต์อะไรดีนะครับผมจะยิง retargeting กลับไปนะเราเลือกแบบปกติอุ้ย 10,000 กว่าไลค์เลยเหรอ อ่ะผมแนะนำเรื่องคอนเทนต์นิดนึงนะครับจริงๆอ่ะถ้าเรายิงมาสักพักแล้วอ่ะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งควรเปลี่ยนสักประมาณ3คลิปวิดีโอครับนะเพราะว่าถ้าเรายิงวิดีโอเดียวแบบทั้งเดือนเลยเนี่ยครับ ad โฆษณาจะขึ้นว่าเบื่อหน่ายได้นะครับ ก็เหมือนเราเลี้ยงปลาครับ เราอยากให้ปลาได้กินอาหารอื่นๆบ้างได้กินอาหารสดบ้างได้กินอาหารเม็ดบ้างนะครับก็เหมือนกันนะครับสำหรับ โฆษณานะครับนะเนี่ยผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ดูครับ ตรงนี้นะครับ เทมเพลตข้อความผมใช้ที่มีอยู่แล้วนะครับ สนใจแชทบอทนะครับพิกเซลนะผมเอาออกนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็จะไม่มีติ๊กถูกตรงเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของพิกเซลเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับนะ อ่ะกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ทีนี้ ad ของผมนะครับวิดีโออันนี้ครับคนที่เคยดูวิดีโอ หรือว่าคนที่เคยกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์นะครับเขาเจอ ad อันนี้ก็อาจจะปิดการขายเขาได้แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ครับอยู่ที่ Copywriting ของเราด้วยอยู่ที่คอนเทนต์ของเราด้วยนะครับนะ โอ้ยองค์ประกอบหลายอย่างมากอยู่ที่ความน่าเชื่อถือของเพจเราด้วยนะเพจเรามีกี่ผู้ติดตามนะครับนะ จริงๆลูกค้าสมัยเนี้ยเขา เนี่ยครับการเข้าถึง 100,000 คนนะครับอ่ะมาดูนิดนึงนะครับนะว่าผม พูดแล้วทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ผมสอนแล้วผมทำข้อความได้ถูกจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกลางไลฟ์เลยเนาะ ผมไม่ได้เป็นแนวแบบว่าเอารูปมาแปะนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเองดูดีนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนี่ย47ข้อความต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับ4บาทนะครับต้นทุนต่อการรับส่ง สนทนาในแอปข้อความนะครับแต่บางคนส่วนใหญ่ไปดูตรงนี้ครับ ที่ดีใจกันส่วนใหญ่นี่บางคนไปดูตรงนี้นะครับ เนี่ย บางคนเข้าใจผิดนะครับเนี่ยไปดูผิดนะอุ้ยนะครับเนี่ย บางคนไปดูตรงนี้กันครับ เนี่ยต่อการมีส่วนร่วมกับโพสต์จริงๆไม่ใช่นะครับมันต้องขึ้นคำว่าต่อการมีส่วนร่วมต่อการสนทนานะครับ เนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าใครทำได้ประมาณ เนี่ยถ้าคนปกติส่วนใหญ่ก็จะทำได้ข้อความละ100ครับ นะครับ เนี่ยสูงอันดับโฆษณาเนี่ยถ้าดูว่าคอนเทนต์ไหนดีนะครับมาดูตรงนี้นะครับ3ช่องนี้นะครับ อันดับการจัดอันดับคุณภาพนะครับ อันดับอัตราการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็อันดับอัตรา conversion นะครับ ดู 3 ช่องนี้พอนะครับ ดูว่าคอนเทนต์เราดีด้วย มันจะมีคำว่าค่าเฉลี่ย ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ มี3 section นะครับนะ แต่ว่าถ้าเราสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้ง 3 ช่องเลยคือคอนเทนต์เนี้ยดีนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เอามาดูกันนะครับ ผมจ่ายไป 200 บาทนะครับ ผมได้มา47 ข้อความครับ ก็ประมาณนี้ครับ เลือกเชื่อผมก็ได้เนาะ หรือว่าไม่เลือกเชื่อก็ได้นะครับ ตามการตัดสินใจของท่านนะครับ เพราะว่าผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับนะอ่ะ สำหรับใครที่ ยังไม่มาดูไลฟ์นะครับ ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับนะ ก็จะโดนข้อความนี้ครับ เขาทักมาเรามาทีนึงเราก็เสียไปแล้ว100นะครับ เขาทักมาทีนึงเราก็เสียไปแล้ว50นะครับ เอาแบบ ผมต้องบอกว่านะครับ ในหมวดหมู่สุขภาพและความงามเนี่ยนะครับ การแข่งขันนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะ ค่อนข้างจะสูงกว่าหมวดหมู่อื่นเลยเนาะนะครับ แล้วยิ่งแบบเป็นแนวหาตัวแทนนี่นะครับนะ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับนะ ยิ่งข้อความละ50นะครับ เขาคลิกมาทีนึงนะเราเสียไปแล้ว50นะครับ แต่ผมทำได้4 บาทเนาะ นะครับ จริงๆมันก็มีเทคนิคแหละนะครับ แต่ก็จะค่อยๆทยอยบอกในไลฟ์นะครับ ทีละนิดทีละนิดนะครับ สำหรับใครที่ตามผมก็ดีไปนะครับ จะได้ต้นทุนที่ถูกเนาะ เพราะว่าเงินทองเนี่ยมีค่านะครับนะ ไม่ได้ว่าจะไปเสียแบบเราไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นถูกไหมครับนะ ต้องเข้าใจความเป็นจริงว่าเรามีเงินยิงแอดก็จริง แต่เราไม่ได้ร่ำรวยจนแบบว่ารับได้ข้อความละ50 บาทถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมนะครับ รับได้ไหมล่ะเขาคลิกเรามาส่งข้อความเรามาทีนึงเราเสียไปแล้ว50ถ้ารับได้ก็ไปดูไลฟ์คนอื่นครับ แต่ถ้ารับไม่ได้ก็มาดูไลฟ์ผมนะครับ ผมแนะนำนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะ